บลูคือ
อ๋อ
raptor อะที่อยู่ในห้องเอ่อที่อยู่ในนั้นนะ
เกิดเหตุฉุกเฉิน อัตราการหายใจและอัตราการเต้นของหัวใจของอาบาวกำลังลดลง ฉันจะไปตรวจดูนะ
รีบไปเลยลิซ่า
โอ้
เดี๋ยว
ฮะ
แท็บเล็ต
โอ้ sorry ด็อกเตอร์
Oh my god แย่ทุกคนทำไงดี แย่แล้วเสียงแจ้งเตือนโอเว่นโอเว่นอยู่ไหนโอเว่น
ทุกคนทุกคนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกคนครับดร เกิดอะไรขึ้นครับทำไมมีสัญญาณเตือน
สัญญาณชีพของอาเปาผิดปกติลิซ่ากำลังไปตรวจสอบอยู่
โอเคใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็นนะใจเย็นนะ
เสียง
ดร เสียงบูทุกคนเสียงบูครับ
ว้ายไม่นะอัตราการเต้นหัวใจของปูทะลุชาร์ตมาแล้ว
ไหน
แย่แล้วทุกคน
ไหนดร
เห็นไหม
ใจเย็นดรใจเย็นใจเย็นก่อน
ฉันกลัวมาก
ใจเย็นใจเย็นหายใจหายใจลึกๆหายใจ
รีบไป
เออ ผมจะรีบไปหาเธอตอนนี้เลย
โอเค
ฝากด้วย
เดี๋ยวมาแล้วทุกคน
นี่นี่
เอ้า ไปกันหมดเลย เอ้ายูไปกันหมดเลยเหลือแต่พวกเราแล้วทำไงดี
นี่
เหลือแต่พวกเราแล้วทำไงดี
นี่ นี่
เฮ้ยใครมา
ใจเย็นนะนี่ นี่ เธอใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ทุกคนระวังนะทุกคนนี่นี่ทุกคนระวังระวังนะ นี่ ใจเย็น นี่นี่นี่
ว้า ย
ใจเย็น นี่
ว้าย
เอาละ เก่งมากเธอใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ฉันโอเว่นเองโอเว่นเองนะ เธอคือเพื่อนสนิทของฉันไง เธอคือเพื่อนสนิทของฉันเองใช่เก่งมากคนเก่ง
โอเว่
เก่งมาก
นโอเว่นแย่แล้วโอเว่นโอเว่น
ลิซ่าระวังลิซ่าระวังลิซ่าระวัง
โอเว่น โอเว่น โอเว่นโอเว่นอยู่ไหนอะ
ลิซ่าฝั่งนี้
อ๋อโอเว่น โอเว่น
เกิดอะไรขึ้น
ร่างกายของอาบากำลังแย่เพราะขาดเลือด
ฮะ
เราต้องการการถ่ายเลือดฉุกเฉิน
นี่ไงใส่ในเลือดเลยนั่นนะ
แต่ปริมาณเลือดที่มีไม่เพียงพอเราจะทำยังไงดี
ใจเย็นนะใจเย็นก่อนใจเย็นลูกลูก
อาบา
ใจเย็น เก่งมากเธอ เก่งมาก
อ๋อโอเว่นหรือว่า นี่อาจเป็นทางออก
โอเค อันดับแรกเลย เราต้องหาเครื่องมือสำหรับการถ่ายเลือดก่อนโอเคไหมทุกคน
โอเค
หาเครื่องมือเลย
โอเค
รีบเลย
ทุกคน
เก่งมาก
เรื่องเครื่องมือหาไม่ยากหรอกแต่สิ่งที่ยากคือวิธีเก็บเลือดจากงูโดยไม่ถูกฉันกินซะก่อน
ระวังเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ระวังอุ้ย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 เคาน์เตอร์
ทำไงดีลิซ่า
อ๋อรู้แล้ว เราต้องการยาระงับประสาท มีใครรู้บ้างว่าอยู่ที่ไหน
มีใครเห็นบ้าง
ด็อกเตอร์ตัวน้อย
อยู่ไหน
มีใครรู้บ้างคะ มีใครรู้บ้างมีใครรู้บ้างอ๋อ ขอบคุณมากเก่งมากเลยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาเว้น
โอเค เอายาระงับประสาทให้ดรไดโน
อ๋อ
ส่วนฉันจะหลอกล่อบูเอง
โอเค
แต่ต้องมีคนคอยถือถุงเลือดให้เธอในขณะถ่ายเลือดสลับกับการให้ยาระงับประสาทโอเคไหม
โอเค
รีบเลย
เราต้องการด็อกเตอร์หนึ่งคนช่วยเราหน่อย
อาสาอีกคนค่ะ
เร็ว
เร็วขึ้นมาเลย
เร็วเลย
เชิญเลยค่ะ
เร็วเลย
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวรอตรงนี้นะ
จะระวัง
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวรอตรงนี้นะเราได้คนช่วยแล้วโอเว่นพร้อมแล้ว
ระวัง โอเค ผมจะนับหนึ่งถึงสามลิซ่าแล้วเธอฉีดยาโอเคไหมลิซ่าระวัง
โอเค
เร็ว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 เฮ้ย
ช่วยเราด้วยนะ
เร็ว
โอเคทุกคนช่วยหมดน้ำด้วยทุกคน
นับพร้อมกันนะคะ
หนึ่งสอง
สาม
ลิซ่าเลย
อ้าย
มันได้ผลเร็วเข้าส่งถุงเลือดมาแล้ว ด็อกเตอร์ตัวน้อยช่วยเราด้วยนะ ถือถุงเลือดให้เราที
เร็วทุกคน
ช่วยเราหน่อย
เร็วลิซ่า
ลิซ่าเร็ว
ช่วยมาช่วยฉันถือให้ฉันถือให้หน่อยเดี๋ยวหันหน้าไปทางนี้เลยครับหันหน้าไปทางนี้เลยครับ จะลุกเองไหม
แย่แล้ว
ลิซ่าเร็ว
เป็นไงบ้าง
ขอสักครู่